พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้พามาชม การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรถ มาสด้าสอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใช้อะไรกันบ้าง น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ เอส เอ็กซ์ เจ็ด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ของ Shell Helix สี่ลิตรบวกหนึ่งครับ กรองน้ำมันเครื่องแท้ มาสด้า วันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนไฟท้ายด้วยครับไฟท้ายมีรอยแตกมา นี่ครับไฟท้ายแตก เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนำรถเข้าช่องลิฟต์ให้เรียบร้อยเปิดฝากระโปรง ติดแผ่นกันเปื้อนให้เรียบร้อยชักก้านวัดน้ำมันเครื่อง ยกรถขึ้นให้ดุมล้ออยู่ในระดับสายตา เพื่อสะดวกในการทำงาน เตรียมถังถ่ายให้เรียบร้อย ใช้ประแจเบอร์สิบเก้าถอดน็อตก้นแคร้ง เพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องออก น้ำมันขุ่นใช้ได้ครับ สีดำเข้ม รอจนน้ำมันไหลจนหมด รอสักครู่นะครับ กรองน้ำมันเครื่องอยู่ด้านใต้เครื่องนะครับ ระหว่างรอน้ำมันไหลออก ก็ถอดกรองน้ำมันเครื่องเลย ใช้โซ่ครับ ใช้โซ่ประคองขัน ถอดกรองน้ำมันเครื่องออกเรียบร้อยเดี๋ยวรอน้ำมันไหลหยดจนหมดนะครับทั้งสองจุด ทั้งรูถ่ายและจุดกรองน้ำมันเครื่อง เช็ดทำความสะอาด จุดใส่กรองน้ำมันเครื่องนำกรองน้ำมันเครื่องใหม่ใส่เข้าไป ใช้สินค้าของ มาสด้า แท้นะครับ หมุนตึงพอประมาณไม่ต้องใช้ประแจเช็ดทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับขั้นตอนการใส่กรองน้ำมันเครื่อง เช็ดทำความสะอาดก็เรียบร้อยถือว่าแน่นแล้วใช้ได้ รอน้ำมันไหลออกจนหมดนะครับรออีกสักครู่ ยังเหลืออีกนิดหน่อย เตรียมใส่น็อตรูถ่าย เปลี่ยนแหวนทุกครั้งนะครับเปลี่ยนแหวนใหม่ ขันน็อตตึงพอประมาณ อ่าอยู่ครับ นิดหน่อยตึงนิดหน่อยเช็ดทำความสะอาด ตรวจเช็ครั่วซึม เปลี่ยนแหวนรองน็อตถ่ายทุกครั้ง mark marker เป็นการรับประกันครับเป็นการรับประกันลูกค้า ครับจุด mark นะ ป้องกันการขยับเขยื้อน เราจะรับประกันให้ลูกค้านะครับ ขยับลดลงครับ เติมน้ำมันเครื่องลงไปสี่ลิตรหมดแกลลอน ปิดฝา เสียบสายวัดลงไปให้สุด เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง เพื่อเดินน้ำมันเครื่องในระบบ ดับเครื่องยนต์ ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง
พอดีแล้ว พอดี
ขีดขีดที่เท่าไหร่ขีดที่สอง ขีดสาม
ติดบน
ขีดบนสุดพอดีนะครับ เรียบร้อยครับเตรียมส่งงานให้ลูกค้า เป่ากรองอากาศให้ลูกค้าครับ ฝุ่นไม่ค่อยเยอะครับกรองสะอาดดี ประกอบกรองอากาศเข้าที่ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง ปลดผ้ารองกันเปื้อน เตรียมส่งมอบรถ สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรถ มาสด้าสอง ปี สองพันสิบ ก็เรียบร้อยดีครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องยายกะตาด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ